มานั่นแหละ
แชร์ในกลุ่มก่อนเอออัดกลุ่มไว้ก่อนเดี๋ยวรอก่อนไอ้ปิ๊กต่อเข้าไปดูนี่เห็นปิ๊กได้ยินป่ะ
เอเมสโต้ใครเล่นอาร์นอทิฟาย
ไอ้บอสไอ้บอส
บอสบอสเอบีบอส
ไม่ได้รู้อ่ะคิวอะไรวะเนี่ย ฟังนะเว้ยฟังนะเว้ย
เข้ามา
ไต่ซ้ายลงมาเก็บเก็บคิวไม่ต้องกรีดนะสามสองหนึ่งไต่ซ้ายมาไต่ซ้ายมาปัดปัดไวไวไวไต่ซ้ายมาเข้าลุมเข้าโบไม่ต้องกรีดลุมเข้าโบไม่ต้องกรีดลุมเข้าโบไม่ต้องกรีดเห็นป่ะคิวล่างนั่นแหละนั่นแหละตัวลงเวทมองอะไรอยู่ซ้ายออกมาซ้ายออกมาซ้ายออกมาซ้ายเฉียงซ้ายนายเข้าโบ เออเฉียงซ้ายนายเข้าโบ นั่นแหละไล่กระทืบไปเก็บให้หมดไม่ต้องทำทีแก๊งอย่าทำทีแก๊งแค่นั้นพอโอเคเราโยกมาซ้ายบนสุด นายเข้ามานายมานายมานายพอแล้วนายนายเลิก ไอ้ทีแก๊งเคลียร์เรามาเรามาเรามาเดินมาเดินมาข้างหลังมา เดินมาเดินมา เดินมาไว้ไว้ไว้เข้ามาดิ ไหนไหนที่ตีหินยืนรอไว้แค่นั้นพอ
รอ
ไหนตีหินยืนรอ
นั่นแหละ
เคลือบยังไงแม่แมนได้เคลือบครับได้เคลือบกดหนึ่งหนึ่งด้วย
เออวิสาดูไว้อย่างนั้นอ่ะ โลกิโลกิตั้งโลกิตั้งตั้งดูด้วยมองปิดลูกคิวดูด้วยดูด้วยมองปิดลูกคิวดูให้ด้วยนะ
มองลงไปข้างล่างมองลง มองไม่ต้องเอาเคลือบหรอก
กายอ่ะกายอ่ะกายอ่ะไปกายไปลงไปข้างล่าง
มองหมดคลาสสิกอยู่นี่
นี่หมอคติหมอสิเห็นบ้างเมื่อกี้วับ
มองมองหลุดไปหนึ่ง
เก็บเก็บเก็บหมดคลาสสิกเนี่ยหมดคลาสสิกเนี่ยเมื่อกี้ที่จะเข้ามาเวทหน่อยวิสาเวทหน่อย
อยู่หินอยู่หิน
โอ้โหเห็นไงตัด
ปิดรูปคิวปิดรูป
นี่ไงนี่ไง
ช้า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 
ไหนวะไอ้สัตว์
นั่นน่ะ
ไล่เก็บไปไล่เก็บไป กดคุณหน่อยดิมองหน้ามอง
ตายตาย
ตายตายแล้ว
ตายตายตาย
มันเก็บเราไปหนึ่ง
ไอ้ก๊อปแท็บก๊อปแท็บไป
เฮ้ยตอนนี้มอง
ทะลักแน่
พวกมองเลสกูอะไรมันโดดกันอยู่นะเว้ยจับดีๆนะ
เออมันทะลักแน่ๆมึงไม่ต้องมันหลายคิวแต่กันให้อยู่แค่นั้น
นะเว้ย
ให้อยู่แค่นั้นพอ เฮ้ย
เด็กเราจับให้อยู่แค่นั้น
มันโดนไฟจริงแก๊งรู้แหละ
ต้องปาโคดมันปิดมันปิดมันปิดรูปคิวเหมือนกันนะเว้ยมันปิดรูปคิวเหมือนกันนะระวังด้วยนะ เฮียเลสกูไอ้สัตว์กูโดนต่อยแน่เข้าวับก่อน
เฮ้ยอยู่หน้าหินละสู้
เปิดวาร์ปป้อมหน่อยวาร์ปป้อมอ่ะ
ไล่แกไปไล่แกไปเออแกไป
โอ้พื้นสะเทือนว่ะ
วาร์ปป้อมหน่อย
ไล่แกไปดูด้วยปั๊มสู้หน่อยปั๊มสู้หน่อยนะ
อีแก๊ง
เฮียเอ้ยปั๊มเหลือหกสิบเองว่ะ
เออเออแก๊งขึ้นมาแล้วแก๊งแก๊งช่วยแล้วเรากันให้อยู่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 แค่นั้นพอแตกแตกแตกไอ้ปิ๊ก
แตกแล้วแตกแล้วปิ๊ก
ไล่กูได้ไล่กูได้ปิ๊กโดดไล่
แซนแซนในหินนี่กูหน่อยว่ะปั๊มมันน้อยมีสี่สิบเองสับอยู่สับอยู่
พีทไล่ชนแก้วหน่อย
คุยแก้วหน่อยอาวุธ
ทีไล่ชนไล่ชนแก้วสวย
เออได้
สวย
ใครได้วะ